สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ PhaMam จะชวนมาทำยาปราบศัตรูพืชอย่างง่ายๆนะคะ ซึ่งใช้ได้ผลดีจริงๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นสบู่นะคะ ซึ่งเป็นสบู่จากธรรมชาตินะ สบู่อันนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่2ที่เป็นซองขาวๆ อันนี้ก็คือเป็นโซดาแบงกิ้งค่ะ และส่วนที่3คือน้ำมันพืชนะคะ และส่วนที่4นะคะ ก็จะเป็นหางนม ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงกันบ้าง ในถังขาวๆอันนี้นะคะ PhaMam ได้ผสมลงไปแล้วก็คือจะเป็นโซดาแบงกิ้งผสมกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็สบู่ผสมน้ำอุ่น เมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราต้องพักทิ้งไว้ให้มันเย็น แล้วค่อยมาส่วน ผสมส่วนอื่นต่อไปค่ะ เมื่อเราได้ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มาเซใส่ในป๊อกกี้นี้นะ เราก็สามารถฉีดได้ในช่วงเช้าหรือว่าเป็นช่วงเย็นนะคะ เนื่องจากว่าถ้าอากาศร้อนเกินไปมันจะเป็นการทำลายพืชเรามากกว่าที่จะได้ประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่สละเวลา หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ PhaMam ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็คราวหน้า PhaMam จะมีคลิปใหม่ๆดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆอีกในคราวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ